นาธิบดีอิหร่านนะครับย้อนกลับไปประธานาธิบดีอามาดิเนจาดเนี่ย แล้วมีการเลือกตั้งปุ๊บผลการเลือกตั้งเนี่ยปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยฟ้องไม่พอใจเนื่องจากว่าอ้างว่าไม่เป็นธรรม พอเกิดความไม่เป็นธรรมปุ๊บก็เกิดการรวมตัวพอเกิดการรวมตัวเสร็จปุ๊บ ก็พูดง่ายว่ามันก็เกิดปัญหาในอิหร่าน นะครับ มีเรื่องหนึ่งน่าสนใจก็คือว่าเผอิญ วันที่เขานัดรวมพลคือวันเสาร์นะครับแล้ววันศุกร์เนี่ย Facebook เตรียมการที่จะทำการปิดระบบ ไอ้ทวิตเตอร์ทำเตรียมทำการที่จะปิดระบบเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าจะซ่อมแซม ได้มีหนังสือจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐถึงบริษัท Twitter บอกว่า ให้ชะลอการปิดการซ่อมแซมเพื่อให้ประชาชนในอิหร่านได้ใช้ Twitter ในการเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับท่านจะพบว่าเฮ้ย Twitter มันมาแล้วเพราะฉะนั้น Twitter มันถูกผลักเข้ามาโดยโดยยุคนั้นก็คือว่าเริ่มมีการใช้ทางการเมือง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าต่ออีกทีหนึ่งว่ามันจะมาใช้ยังไงแต่ว่า กลายเป็นว่าฐานที่มั่นเนี่ยคือนายกทักษิณเนี่ยเอามาใช้บ่อย นะครับฐานที่มั่นของคนในปีห้าสามเนี่ย เสื้อแดงจะไปอยู่ที่ Twitter เยอะเพราะว่าไปตามนายกทักษิณ ขณะที่ว่าคนอีกเราจะพบว่ามันก็เป็นเป็นภาพของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นชนชั้นกลางเนี่ยก็จะมาเล่นที่ Facebook นะครับตัวเลขของคนนะครับ เมื่อยุบสภาเนี่ยตอนนั้นมีอยู่ ช่วงเมื่อปี วันที่หกพคนะครับก็คือ ห้าแสน กว่าคน นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย Facebook พอเสื้อแดงเขาก็พยายามทำขึ้นมาสู้นะครับก็วันที่หกเหมือนกันเนี่ยเขามีอยู่แค่หมื่นกว่าคนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ ของของกลุ่มที่สนับสนุนฝ่ายรัฐบาลตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน คนที่เป็น follow ของเสื้อแดงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตัวเลขนี้ไม่ได้บอกว่ามันคือมวลชนจริงๆนะครับแต่มันสะท้อน การที่เป็นแนวร่วมนะครับ แล้วก็คุณอภิสิทธิ์มีอยู่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คนในวันที่หกนะครับ Facebook ของคุณอภิสิทธิ์ขณะเดียวกัน Facebook ของของ ดร.ทักษิณเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย เองเราจะพบว่าคนที่อยู่ใน Facebook ส่วนใหญ่แล้วนิยมชมชอบ คุณอภิสิทธิ์มากกว่าคุณทักษิณอันนี้คือสะท้อนได้ระดับหนึ่งถูกไหมครับ ถามว่าทำไมตัวเลขมันบอกได้ยังไงเอาอย่างง่ายๆนะครับใครจำได้กรณีน้องน้อง อะไรครับน้องแพรวารู้จักไหมครับน้องแพรวา นะครับที่ขับรถซีวิกชนรถตู้ครับ แล้วไปยืนทวิต บีบีคุยกันแล้วภาพออกมาเนี่ย คืนเดียวนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนในประเทศไทยเนี่ยไป ลงใน Facebook ว่าเกลียดน้องแพรวา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในในนี้มันก็เป็นการสะท้อนได้ว่ามวลชนที่ที่ให้ความสนใจมันต่างกันตัวเลขแต่ปรากฏว่าพอมาดูใน Twitter นะครับคุณทักษิณมีอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คุณอภิสิทธิ์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็คือเริ่มตีตื้นขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังห่างถือว่า Twitter เนี่ยคนมันจะไม่พุ่งเร็วแบบ Facebook นะครับ แล้วมันมันก็ แต่เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันสะท้อนอะไรครับสะท้อนว่าแต่ละคนมีฐานที่มั่นในแต่ละที่ต่างกันนะครับ อ่าอันนี้มาเมื่อเหตุการณ์วันที่สิบนะครับ ในวันที่สิบนั้นอ่าคลิปเหล่านี้ มีเยอะแยะมากมาย นะครับเราเองเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันได้ส่งผลกระทบกับเราอย่างใหญ่หลวงในปัจจุบัน แล้ว ถ้าถ้าเรื่องวันหนึ่งนะครับวันนี้มันยังไม่ได้หายไปไหนนะครับมันถูกขุดขึ้นมาเนี่ยคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการต่างๆเนี่ยอาจจะถูกเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนทางเรื่องของคดี ภาพนี้เป็นภาพของใครจำได้ไหมครับว่าในอินเทอร์เน็ตเคยดูคลิปไหมครับว่ามีคนหนึ่งถือธงแล้วก็ถูกยิงที่หัวปุ๊บแล้วก็ล้มไปแล้วก็สมองก็หลุดออกไป นะครับภาพนี้ก็มีการโพสต์กันอยู่ใน YouTube ตลอดเวลาแล้ววันนี้มันก็วนกลับมาอีกมันไม่ได้หายไปไหน นะครับ แล้วคำถามก็คือว่าในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยท่านต้องไปประชาสัมพันธ์เนี่ยท่านจะตอบเรื่องเหล่านี้อย่างไร หากท่านตอบด้วยด้วยวิธีการแบบเดิมๆท่านก็จะรู้สึกว่า มันตอบกับกับสู้เขาไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเขายันด้วยหลักฐานเหล่านี้นะครับ ผมเองเนี่ยผมก็ถูกกล่าวหาว่าผมไม่รู้ไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบนะครับแต่ผมจำได้เลยว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมไปออกรายการเนชั่นหลังเกิดเหตุวันที่สิบ ผมเป็นคนหนึ่งที่พูดเลยว่าคือถึงแม้เราจะรู้ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามเนี่ยแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ อย่างรูปคนหนึ่งคนเนี่ยที่ถูกยิงเนี่ยคำถามก็คือว่าเขาถูกยิงเนี่ย มันไม่มีการทำเรื่องของอะไรครับนิติวิทยาศาสตร์ เพราะว่าจังหวะที่เขาหันหน้านิดนึงเนี่ยวิถีกระสุนมันก็เปลี่ยนแล้ว คำถามคือกระสุนจะมาจากไหนนะครับผมจำได้ว่าวันนั้นอ่ะผมก็พยายามที่จะไปช่วยนะครับแต่ว่า หลายคนก็อาจจะมองว่าผม คือคือวิธีการเดินในในสื่อของผมผมไม่ได้เดินว่าผม ถือข้างไหนนะครับแต่ผมถือข้างประเทศชาตินะครับผมก็พยายามจะช่วยกองทัพเท่าที่เป็นไปได้แต่ถ้าเราโปรมากมันก็ไม่ต่างอะไรผมมาทำหน้าที่คือเป็นคนทำ ไอ โอ ให้กองทัพนะครับแต่ว่าผมมีวิธีเดิน นะครับภาพนี้เป็นคลิปหนึ่ง อันนี้เป็นเหตุการณ์นะครับใน ผมถอดมาจากพันทิปไม่รู้ว่าหลายคนยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าผมเก็บเอาไว้นะครับ ภาพนี้เป็นเหตุการณ์ ถูกโพสต์หลังจากเกิดเหตุการณ์วันที่สิบ เพียงระยะเวลาแค่วันสองวันเท่านั้นเอง แล้วคนที่โพสต์คือพลเรือน ผมถามว่าท่านเป็นฝ่ายเสนาธิการฝ่ายอำนวยการอยู่ในกองบัญชาการเนี่ยท่านถอดรหัสได้อย่างนี้หรือไม่ นะครับทุกคนเนี่ยวิธีการก็คือเขามีการรายงานคุยกันตลอดเสร็จแล้วก็เอาภาพจาก Google Earth มาปูปูเสร็จเขาพอดเหตุการณ์ต่างๆว่าจุดไหนเกิดอะไรขึ้นนะครับถนนดินสออยู่ตรงนี้มีจุดซุ่มยิงอยู่นี้มีการปะทะกันตรงนี้นะครับ แล้วก็มีใครเกี่ยวข้องยังไงบ้างนะครับอันนี้คือคนที่ทำคือ คนที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตไม่ได้เหยียบสักแอะเลยในสี่แยกคอกวัว นะครับแต่เขาเก็บข้อมูลทุกคนที่พูดกัน ทุกคนที่ใช้กันนะครับทั้งสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วมา plot layout ภาพนี้เป็นภาพหนึ่งตอบได้ว่าเหตุการณ์เกิดตรงไหน แนวซุ่มยิงตรงไหนนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยังไงเนี่ยผมถามว่าฝ่ายอำนวยการยังทำตามไม่ทันเลยครับยังตอบไม่ได้เลยว่าภาพเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่คือคนที่อยู่ในเน็ตเขาโพสต์เรื่องเหล่านี้แล้วก็สักพักมันก็ถูกลบไปแต่ผมก็เก็บไว้ตลอดนะครับเพราะว่าพอเราเข้าไปเห็นเราก็จะเก็บไว้เพราะว่ามันคือบทเรียนที่ดีสำหรับเราว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์มัน ทุกคนมีสื่อในมือ ภาพนี้ก็คือคนที่สมองไหลมีการโพสต์มีการอ้างอิงถึงจุดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไปทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ท่านไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนกองทัพในการตอบเรื่องเหล่านี้เนี่ย นะครับท่านไม่ได้เตรียมตัวไปเนี่ยท่านเจอเรื่องเหล่านี้กลับมาท่านหงายหลังเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็คือจุดที่คนวิเคราะห์ก็คือเรื่องของคลิป